Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ มิว Eternal นั่นเองนะครับผมกับการเปิด Sv.4 ของเขานะฮะ เปิดวันอาทิตย์ที่ สิบสอง นะครับ มีนาคมนี้ช่วงเวลา ห้าโมงเย็นพร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์แจก หนึ่งพัน ล้านเพชรนะฮะ โอ้โห นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเซิร์ฟที่ทำอุปกรณ์ได้เก่งมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบฟังก์ชันอุปกรณ์กล่องต่างๆนะ เขาทำเป็นเอกลักษณ์ของเซิร์ฟเวอร์เขาเลยนั่นเองนะครับ มาวันนี้คลิปรีวิวเดี๋ยวเรามาลุยเซิร์ฟนี้กันว่ามีรายละเอียดยังไงเป็นเซิร์ฟแนวประเภทไหนนั่นเองนะครับแค่ได้ยินออนไลน์ เก้าพัน เหรอ อืม ของแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวนะครับ มีเหรียญข้าม quest มาอีกแล้ว อื้อหือ รออะไร เดี๋ยวเรามาข้าม quest แล้วก็เปิดของในกล่องของขวัญซิว่ามีอะไรบ้างแต่งตัวไปด้วยรีวิวไปด้วยเลยแล้วกันนะครับนะฮะส่วนใหญ่แล้วน่าจะเป็นในกล่องต่างๆเนาะ หุยผมเปิดมาแล้วเมื่อกี้ โอ้โห กล่องนี่คือยัดของแบบแน่นมาก <laughs> เปิดออกมาของแบบเต็มเลย อัปเกรดตัวละครนะครับทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้ผมเปิดแค่กล่องเดียวนะ กล่องเดียวนะครับ อันนี้ของขวัญเริ่มต้นนะครับ ของขวัญเริ่มต้น อันนี้กล่องอะไรอะกล่องหินฟื้นสตินะครับ ผมยังไม่เปิดแล้วกันนะ ผมกลัวมันจะเดี๋ยวเราเปิดดูเลยแล้วกันนะ
อะไรเอ่ย
หินวิญญาณขั้นสิบ อ๋อ แต่ละกล่องเนี่ยเขาเขียนบอกอย่างชัดเจนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ กรอบสีทองด้วย เฮ้ย ทำกรอบสวยมากครับทุกคน ตัวนี้อุปกรณ์เริ่มต้นนะ แจกมาขั้นสิบเอ็ดครับ บวกหนึ่งไล่ล่าห้านะฮะ ตัวนี้จัดแจกฟรี ออฟ สองเปอร์เซ็นต์ ติดโชคด้วย อันนี้คืออะไรเอ่ย ทูตสีเลือด อู้ อะไรอะ เกิดใหม่เหรอ ใช่ไหม อุปกรณ์เมื่อกี้น่าจะเป็นเกิดใหม่ป่ะ ใช่ อุปกรณ์เกิดใหม่ก็แจกด้วย โอ้ เป็นไงล่ะ เอาเรื่องนะครับ โอ้โห เซิร์ฟเนี้ยเนี่ย เหมือนจะแจกของไม่เยอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย สวยมาก อุปกรณ์ใหม่เหรอ นี่ผมบอกแล้วเซิร์ฟเนี้ยทำอุปกรณ์สวยครับทุกคนนี่ ออฟสองนะ ติดโชคทำอุปกรณ์มาใหม่ด้วยกรอบสีทองอย่างสวยเลยอ่ะ อือหือ คุณสมบัติแบบแน่นๆเลยนะครับ อุ้ย ผมชอบชุดจังเลยทำมาสวยมากครับนี่ ของแจกชุดนะเป็น สิบเอ็ด ขั้น สิบเอ็ด ครับทุกคน บวกหนึ่งไล่ล่าห้าให้เรานะ สวยอ่ะ ครับ ผลไม้ ผลไม้กินสิครับ เป็นกระป๋องเบียร์นะ หนึ่งร้อยลูกนะครับ แจกมาให้เรานะ ได้ หนึ่งร้อย แต้มถาวรนะครับ หูเยอะนะ เยอะอยู่นะ ใส่อุปกรณ์ได้เลยไหมอ่ะ อุ้ยใส่ได้เลย หล่อเท่ เฮ้ย พอใส่เข้ามาแล้วเป็นแบบนี้ อะไรเนี่ย ทุกคนดู อุปกรณ์เวลาใส่มันจะมีวิบวับครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย อย่างเท่นะครับ มีกระพริบด้วย โอ้โห จะโหดไปไหนเนี่ย เข้ามาคือแบบบิ๊บบับเลยนะฮะ เหมือนในงานเลยนะครับ <laughs> เครื่องประดับนะฮะ ก็มีแจกนะครับ สัตว์ขี่อัปเกรด patch ใหม่นะนี่ เซิร์ฟนี้มีสัตว์ขี่ใหม่ๆด้วย แล้วก็แจกฟรีเลยนะ นี่ เป็นตัวรถต่างๆนะครับ ตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ครับ เครื่องประดับต่างๆนะ สัตว์ขี่พวกนี้จะแจกฟรีเป็นแฟชั่นหรือเปล่า น่าจะแฟชั่นแหละ แฟชั่นสัตว์ขี่นะครับ เครื่องประดงประดับต่างๆ ก็แจกแบบเต็มคาราเบลเลยนะนี่ เครื่องประดับนะครับ แจกมายังจำเลยพูด พูดเริ่มต้นแจกมาเหมือนกันนะฮะ ออฟห้าเลยนะครับ แจกพูดออฟห้าพลัง หนึ่งพัน นะ ฟรีนะครับ เป็นตัวมังกรทองตัวนี้ นี่ ตัวนี้เป็น mermaid นะครับ แล้วก็จะมีม้าขาวนะฮะ ที่จะแจกมาให้เราฟรี คือครบเครื่องนะครับ ของแจกก็จากเพชรเด้งนะ เก้าพัน ของแจกก็ค่อนข้างหนักเลยนะครับ น่าจะอยู่กลางๆนะ แต่แจกของหนัก สัตว์ขี่ก็ ห้าหมื่นแปดพัน ออฟแม็กเลยนะ แจกตัวดีเลยนะครับ ก็ถือว่าแจ่มอยู่นะ แต่อุปกรณ์เขาเท่นะ <laughs> เซิร์ฟนี้นะ เอาเรื่องนะครับ ผมจะใส่ของครั้งแรกให้ทุกคนได้ดูว่าพลังเริ่มต้นคร่าวๆคนที่เล่นใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับ สัตว์ขี่ใส่ครบแล้ว พลังอยู่ที่หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสองล้านครับ ก็ถือว่าเยอะเซิร์ฟแนวกลางๆ แต่แจกหนัก นะครับ ส่วนอุปกรณ์หรือว่ายันเนี่ย ยันออฟสองแจกมาขั้นหนึ่งค่าพลัง เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อุปกรณ์สัตว์ขี่แจกมาขั้นสิบเอ็ด พร้อมด้วยอุปกรณ์ติดตัวที่ทำมาใหม่ ส่วนพวกกล่องนี้จะไม่เปิด น่าจะเป็นของอัปเกรดทั้งหมดเลยนะครับ ทุกฟังก์ชันน่าจะรวบรวมอยู่ในนี้นะครับ นี่เห็นไหม เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลย คือเต็มอ่ะ เต็มช่องอ่ะ บางทีช่องอาจจะไม่พอใส่นี่พวกนี้ เปิดไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะว่าของมันเยอะมากค่าเพิ่มเติมรับของได้อีกนะครับ
กิจกรรมใน
ได้รับ อี พี ด้วย เก้าพัน ไม่ใช่เด็ก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ของเกิดใหม่ เพชรด้วยนะครับ อันนี้คืออะไร คริสตัลวิเศษนะครับ อันนี้ล่ะ คะแนนปรับปรุงเป็นแบบนี้นะ เซิร์ฟนี้นะครับ แล้วก็ภาพแบบออร่าวิบวับเต็มเลยนะครับ เฮ้ย ล็อกอินรายวันเหรอเนี่ย ได้รับแฟชั่นสัตว์ขี่ครับ แล้วก็ของข้างล่างเต็มเลยนะ รับของเพิ่มเติมฟรีอีกแล้วคูณสิบเท่า <laughs> ผมเรียกว่าคูณสิบเท่าแล้วกัน เพราะนี่ของก็แจกเพิ่มให้อีกนะครับ ราชาเติมเงินได้รับอะไร ส่วนใหญ่ก็เป็นของแรกพัฒแนวนี้นะครับ อันนี้คือทูตสีเลือดของเกิดใหม่มีแจกด้วยในราชาเติมนะ อุปกรณ์สัตว์ขี่เซตสิบแปด เหรียญเรืองแสงศักดิ์สิทธิ์นะครับ อื้อหือ ราชาสายฟรีนะครับ อืม พวกนี้น่าจะเป็นของแรกนะ ได้รับคล้ายๆราชาเติมเลยนะครับ แต่ของจะ drop ลงมานะ ราชามอบสายฟรีนะครับ จะได้รับของแบบนี้ เติมเงินรายวัน โอ้โห กระป๋องเบียร์มาเต็มเลยครับ ของอัปเกรดเน้นๆเลยนะฮะ มีเพชรด้วย แล้วก็ของแลกเยอะเลยนะครับ สายฟรีรับของแจกเพิ่มเติมอีกนะ สายฟรีมอบของกิจกรรมนะครับ ใช้จ่ายสะสมก็แจกให้อีกนะครับ เติมเงินสะสม ของแฟร์ครับ เน้นหลักๆของแฟร์เลย หุ้ย ตาประทับ อี พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โหดไปไหน รอยเท้านะ ของเกิดใหม่ ของแรกของออฟห้าเปอร์นะครับ โอ้โห สะสมวัน สะสมวันได้รับเป็นพวกสัตว์ขี่นะ นี่เรือสปีดโบ๊ทนะครับ เป็นไงล่ะ ของแรกเลยซะส่วนใหญ่นะครับ เติมเงินทุกวัน โหมีอีกเหรอ Infinity แล้วก็ชุดแฟร์นะครับ เติมเงินครั้งเดียว ของเกิดใหม่เต็มเลยครับ โห เยอะมาก แต้มสายเติมเงินเอามาแลกของได้อีกนะ กิจกรรมเพิ่มเติมแล้วก็แต้มสายฟรีก็มีนะครับ เป็น Magic Crystal นะครับ เอามาแลกฟังก์ชันพวกนี้ได้ อัลบั้มรูปได้นะครับ แย่งซื้อรายวัน หัวใจแห่งนิรันดร์นะครับ แล้วก็สารพัดแลกของกิจกรรมฟาร์มต่างๆนะครับ โห เปลี่ยนอาชีพก็ได้ด้วย เอากล่องมาเปลี่ยนอาชีพก็ได้ คือกล่องมาแลกเป็นอาชีพอื่นได้นะครับ แลกพูดนี่มาแล้ว ข้างล่างเป็นของแลกเยอะ เพราะว่าเขาทำเป็นกิจกรรมแลกซะส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินแล้วก็ฟาร์มต่างๆนะครับ นี่ สัตว์ขี่พูดของแรกนี่ของเติมบ้างนะครับ ของกิจกรรมบ้างมีนะฮะ นี่ สัตว์ขี่ต่างๆเยอะแยะมากมาย เครื่องประดับแรกนะครับ แล้วก็เลื่อนยศคือยันนั่นแหละนะครับ ยันสามารถอัปเกรด โดยเซิร์ฟนี้เรียกว่าเป็นยศ มีแบบ สองเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นสายเติมกับฟรี ก็มาอัปเกรดเลือกแลกได้นะครับ เป็นรูปยศแบบนี้นะ คล้ายๆ Point Bank อะไรอย่างนั้นเลยนะ พี บี นะฮะ นี่ ยันสูงสุด หกสิบ ออฟ ห้า พลัง สี่แสนห้าหมื่น นะครับ โหดสุด แล้วก็ โอ้โห ยศ ออฟ ห้า เฮ้ย ยศมันไม่ได้มีแค่นั้นนะ มีหลากหลายนะครับ ลูกเล่นนะยศ นี่ ฟื้นสตินะครับ โอ้โห ฟื้นสติก็มีแลกด้วย เป็นไงล่ะ เยอะมากเลย ฟื้นสตินะครับ นี่ ห้า ช้อย รีออฟสัตว์ขี่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีรับบำนาญกิจกรรมตอบแทนผู้เล่น ปีกคืนกำไรก็มีด้วย ย่อยทิ้งของที่ไม่ได้ใช้แล้วทั้งหมดนะครับ ก็จะรวบรวมอยู่ในนี้ กิจกรรมเซิร์ฟนี้เยอะมาก ทั้งในคาของแจกกิจกรรมต่างๆนะครับ ส่วนกิจกรรมอื่น สวัสดิการต่างๆก็มีให้เล่นด้วยนะครับ หรือว่าบัตรรายเดือนภารกิจรายวัน สามารถลิงก์แลกในคาหรือว่าอีเวนต์เชื่อมกันนะครับ นี่ก็จะมีแบบนี้เลย กิจกรรมเขาค่อนข้างเยอะเนาะ โอ้โห กงล้อเข้ามาสีแบบแสบตามาก <laughs> กงล้อนะครับผมมีประมาณนี้สุ่มได้รับของเยอะมากนะครับ <laughs> ยังแสบตา อลังเวอร์วังแน่นอนนะครับ โอเค อย่างอื่นเติมเงินครั้งแรกได้รับของแบบนี้เลยนะครับ ร้านค้าล่ะมีอะไร ร้านค้าก็จะเป็นของเขาเขียนโรตัสเดอะมอลล์นะ นี่ มีฉายาขายด้วยกรอบสีทองนะ Big C Crystal Upgrade เซเว่น นะครับ อัลบั้มรูปต่างๆนะฮะ ก็เลือกซื้อได้นะครับ กิจกรรมค่อนข้างเยอะ ถ้าแนวประเภทเซิร์ฟก็อยู่กลางๆแจกหนัก ฟาร์มเล่นได้ เติมเล่นดีนะครับ ของดรอปมอน บอส กิจกรรมบอสมีด้วยนะฮะ หน้าเมืองนะ แล้วก็เราตีได้นะครับ บอสมีออร่าสีทองด้วยเหรอ เซิร์ฟนี้ขยันทำสีออร่านะฮะ นี่ดู ออร่าสีทอง คือปั้นนะเซิร์ฟเนี้ยปั้นตัวก็สามารถลุยกับมอนหรือว่าบอสเริ่มต้นได้นะครับ นี่ผมยังไม่ได้ใส่ยันนะ ขนาดยังไม่ได้ใส่ยันนะครับ ก็ลุยได้นะครับ ถือว่าสายฟรีไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เข้ามาก็ ปั้นตัวลุยได้เลยนะครับ กับบอสมอนหน้าเมืองมีให้ฟาร์ม นี่ของ drop เยอะไหมกลางๆนะครับ ของ drop กลางๆเลย น่าจะตามลูกเล่นแนวเซิร์ฟเวอร์ และไม่ได้น้อยนะ กลางไปทางเยอะด้วยซ้ำนะครับนี่ หนึ่งตัว สามถึงสี่ ชิ้นได้ของ drop แน่นอนครับของ drop น่าจะลิงก์แรกในคาต่างๆเนาะ ประมาณนี้ผมรายละเอียด Mu Eternal นะครับกับ เอ ที สี่ นะ ใครที่ชื่นชอบลูกเล่นเซิร์ฟแนวประมาณนี้ ลิงก์ดาวน์โหลดนะข้างล่างคลิปวิดีโอนะครับ ส่วนท้ายคลิปเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ กด Subscribe ติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดเกมรีวิวต่างๆนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกม คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ